กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเซลล์ธนะจะพามาดูรถกระบะ ตัวแคปสุดซิ่งคันนี้นะเป็นแคปยกสูงนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดห้า วี จี เอส Turbo นะครับคันนี้บอกเลยว่าซิ่งซิ่งแรงๆกันมาเลยนะครับ แต่งมาแล้วทั้งคันนะครับ เป็นอุปกรณ์แต่งมาอ่าเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรกันมาให้บ้างสภาพเป็นยังไงนะครับ สวยแค่ไหนไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ฝากระโปรงนะครับ บอกเลยว่าฝากระโปรงอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ เม็ดน็อตไม่เคยขันเม็ดน็อตอยู่ เม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้นะครับอ่าสภาพเดิมแบบนี้เลยกับฝากระโปรงนะครับ บอกเลยว่าโอเคมากจริงๆ เม็ดน็อตฝั่งนี้ก็ไม่เคยขันนะครับ อ่าสภาพแบบดีมากเลยนะครับ เม็ดน็อตข้างนอกข้างใน คานหน้านะครับ ไม่เคยขันแบบนี้เลย สภาพเดิมๆนะครับ แต่ว่าห้องเครื่องตรงท่อนะครับ ท่อเทอร์โบเขาได้เดินมาใหม่แล้วนะครับ อ่า ปลอกตรงหม้อน้ำก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วหล่อๆเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับ อุปกรณ์แต่งมาแล้วรอบคันนะครับ แบบนี้ อ่าขออนุญาตปิดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี จี เอส Turbo นะครับ ทรงกรอบแบบนี้เป็นตัวเทอร์โบครับ เดี๋ยวไปชมมันต่อที่ไฟหน้าครับ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับท่านผู้ชม อ่ามาดูกันต่อที่ไฟนะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ บอกเลยว่า มีไฟ ข้างหน้าแล้วก็มีเหมือน ไฟเลี้ยวนะครับ แทนไฟ Daytime Running Light นะครับ อันเนี้ยแต่ว่าทรงหล่อเหมือนกันเลยโฉบเฉี่ยวเหมือนกันเลยนะครับ บอกเลยว่าให้ ทรงที่รู้สึกเท่ smart ขึ้นนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าของเขาที่เป็นชุบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยของ Isuzu D-Max นะครับ บอกเลยว่าใครเห็นเป็นต้องรู้นะครับว่า กระจังหน้าเนี่ยเงาเงาเท่ๆกันแบบนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นล้อแม็กแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นยางขอบเท่าไหร่เอ่ย อ่ายางขอบสิบแปดนะครับ แบบนี้ใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลย แต่ว่าตรง ปั๊มเบรกไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ เป็นปั๊มเบรกเดิมบอกเลยสภาพก็โอเค ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทจากการใช้งานมาก อ่ามาดูที่ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อสภาพโอเคมากเลยนะครับ เดิมๆไม่มีรอยผุหรือขันน็อตอะไรเปลี่ยนมานะครับ แบบนี้เลยบันได บันไดก็ยังไม่ใหม่อยู่นะครับ แบบนี้สีด้านข้างก็ยังไม่ใหม่นะครับ บอกเลยว่า น้องวิ่งไปเพียง ห้าหมื่น โลเองนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าสภาพใหม่เจ้าของเก่าดูแลรักษาแน่นอนนะครับ แบบนี้เลย อ่ามาดูกันต่อที่ล้อฝั่งหลังกับช่วงท้ายนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้ เห็นไหมครับ แต่งมาแล้วรอบคัน บอกเลยด้านหลังถอดบันไดออกใส่เหล็กก้านแทนนะครับ แบบนี้เลย สัญลักษณ์ วี จี เอส ดี ดี ไอ ก็ยังอยู่นะครับ ตัว Z แบบนี้อ่าเดี๋ยวมาดู ตรงนี้นะครับ ที่สำคัญรถคันนี้มีเดินกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นกล้องคู่ตัวของรถเลย สภาพกระบะนะครับ น้องไม่ได้ใช้ขนของมาจนหนักจนโทรมนะครับ บอกเลยว่าโอเค สภาพ เคลียร์สภาพกระบะด้านหลังนะครับ แล้วก็มีตัวสเกิร์ตแต่งติดมาให้แล้วเป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับ Carbon by อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเป็นยี่ห้อของเขาแบบนี้เลย มาดูนะครับ ภายในรถคันนี้นะครับ บอกเลยว่า ตกแต่งเป็นสีเทา แบบนี้เลย แล้วก็มีอะไรกันมาบ้างก็มาดูครับ สีเทาอะสีดำนะครับท่านผู้ชมตกแต่งเป็นสีดำรูปทรงยังไม่ใหม่แล้วคอนโซลยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับ มีสีเทาเมทัลลิกตัดตรงที่เปิดนะครับ แบบนี้อ่า มาดูที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็สภาพโอเคนะครับเขาให้ปลอกสวมมาแล้วเท่ๆแบบนี้ เป็นลายสีแดงเลยนะครับ บอกเลยว่าโอเค มาดูตรงหัวเกียร์นะครับ ด้ามจับเกียร์เขาเปลี่ยนมานะครับเขาถอด หัวของ ตัวเขาเรียกตัวแท้ของเขาออก เอาตัวแต่งที่เป็นลาย สีรุ้งแบบนี้มาใส่นะครับ บอกเลยว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่า สวยอยู่นะครับ แล้วก็มาดูที่ เห็นไหมครับคอนโซลด้านหน้าคนนั่งนะครับเขาไปติด Kevlar มาเพิ่มนะครับ บอกเลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษารถอย่างดีแน่นอน แล้วก็น่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับ แบบนี้บอกเลยอ่ะ ดูที่จับข้างบนนะครับเขาเปลี่ยนเป็นของแต่งแบบนี้แหละเป็นอันเดียวกับเหล็กข้างหลังรถนะครับ อ่าแคปก็ยังโอเคอยู่นะครับ บอกเลยภายในเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับรถ ห้าหมื่น โลเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรงองแงอยู่แล้ว มาดูต่อที่จอนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าข้างหลังเนี่ยเขามีกล้องเดิมกล้องแท้ติดมาให้ ก็มีจอแท้ Data ข้อมูลของ Isuzu มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าข้างในเนี่ยถือว่าสภาพโอเคมากจริงๆ พอท่านใดนะครับ สนใจรถคันนี้ รีบโทรเข้ามาหาผมนะครับ ราคาน้องนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ เขาเรียกไม่หนักกระเป๋านะครับ ราคาเท่ารถเก๋งนะครับ แต่ได้กระบะยกสูงคันนี้ไปใช้งานเลยนะครับ บอกเลยว่าน้องเนี่ย สภาพพร้อมใช้งานและก็ที่สำคัญวิ่งมาน้อยมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับรีบโทรเข้ามาก่อนสงกรานต์นี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับ ให้ท่านผู้ชม เลือกกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์จะได้เป็นกำลังใจให้ผมอัดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ